ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะ คุณนกก็พาทุกท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ พาทุกท่านนะคะ มาสำรวจป่าเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณนกออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะเย็นหน่อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ เพราะว่าคุณนกเลิกงานนะคะ ค่อนข้างที่จะเย็นหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะคะ มาสำรวจเห็ดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเลยนะคะ เบื้องหลังของคุณนกนั่นคือป่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาเห็ดด้วยกันเลยค่ะ ป่าเห็ดค่ะ พาเพื่อนเข้าไปสำรวจเห็ดค่ะ ยังไม่เจอเห็ดนะคะคุณเพื่อนๆ แต่คุณนกเจอลูกแบสีดำค่ะ นี่คือลูกแบสีดำนะคะ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ นี่คือลูกแบสีดำนะคะ โชว์เพื่อนๆเลยค่ะ นอกจากลูกแบสีดำนะคะ ก็มีลิงง่อนด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คุณนกโชว์เลยนะคะ นี่คือลิงง่อนนะคะ มันจะแตกต่างกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือแบสีดำนะคะ อันนี้คือลิงง่อนค่ะ นี่คือแบสีดำค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ ดูป่าของสวีเดนเลยค่ะ ป่าของประเทศสวีเดน เดี๋ยวจะโชว์เพื่อนๆนะคะ โชว์เพื่อนๆลิงง่อนค่ะ ต้นมันจะเตี้ยมากเลยค่ะ คุณเพื่อนๆ นี่ค่ะ มันจะอยู่ติดดินเลยค่ะ มันยังไม่สุกนะคะ ถ้า ถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นผลสีแดงนะคะ นี่คือลิงง่อนค่ะ โชว์เพื่อนๆเลยค่ะ และนี่คือหญ้ามอสนะคะ หญ้ามอสอันนี้ เห็ดเขาจะชอบขึ้นนะคะ นี่คือหญ้ามอสนะคะ โชว์เพื่อนๆ โชว์เพื่อนๆให้เห็นป่ากันอีกครั้งค่ะ คุณนกมาสำรวจป่าเห็ดนะคะ คุณเพื่อนๆ วันนี้พาคุณเพื่อนๆนะคะ มาท่องเที่ยวนะคะ มาดูป่าเห็ดค่ะ ไม่เจอป่าเห็ดนะคะ เจอแต่แบค่ะ แบลูกสีดำค่ะเพื่อนๆ แบลูกสีดำ พูดถึงเรื่องแบนะคะ คนไทยจะมาเก็บแบกัน แต่ปีนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะ รัฐบาลของประเทศสวีเดนนะคะ ไม่อนุมัตินะคะ ไม่ให้คนไทยมาเก็บนะคะ ตอนนี้นะคะ ประเทศสวีเดน ไม่อนุญาตนะคะ ให้คนไทยมาเก็บ สาเหตุเพราะ คนไทยที่เข้ามานะคะ ถ้ามากับในรูปบริษัทก็จะมีการเสียภาษีนะคะ แต่มา แต่ถ้ามาในรูปของพี่น้องนะคะ การันตีเซ็นให้มานะคะ ก็จะไม่เสียภาษี รัฐบาลสวีเดนก็เลยไม่อนุญาตให้คนไทยเข้ามาเก็บนะคะ แต่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ประเทศใกล้เคียง อนุญาตให้คนไทยนะคะ บินไปเก็บแบร์ที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ แต่ปีนี้ประเทศสวีเดนไม่อนุญาตนะคะ อืม อร่อยครับเพื่อนๆ นอกจากลูกแบร์แล้วนะคะ ก็มีผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้กำลังสุกเลยค่ะ เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆเลยค่ะ คุณนกเห็นพอดีเลย ค่ะ คุณเพื่อนคะ อันนี้ก็คือผลไม้ป่านะคะ เดี๋ยวคุณนกให้เพื่อนๆดูเลย กำลังสุกเลยค่ะ คุณนกมาหาเห็ดไม่เจอเห็ดนะคะ แต่เจอผลไม้ป่า มันสุกค่ะ เดี๋ยวคุณนกจะเก็บค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลูกมันจะเป็น มันมีดกมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวคุณนกจะถ่ายให้ดูค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ ลูกจะเป็นสีแดง อืม อร่อยครับเพื่อนๆ อืม ดกมากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณนกจะเก็บค่ะคุณเพื่อนๆ ต้นนี้จะดกมากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ เดี๋ยวคุณนกจะเก็บเดี๋ยวนี้เลยค่ะ คุณนกเตรียมตะกร้ามาด้วยค่ะคุณเพื่อนๆ สนุกเลยค่ะ ไม่เจอ ไม่เจอสวัมนะคะ ไม่เจอเห็ดนะคะ แต่เจอผลไม้ชนิดอื่นนะคะ กินได้ค่ะ ตอนนี้คุณนกกำลังเก็บอยู่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สนุกเลยค่ะ คุณเพื่อนๆ เป็นผลไม้ป่าค่ะ ที่เกิดขึ้นเองตามตามธรรมชาตินะคะ อืม อร่อยค่ะคุณเพื่อนๆ ผลไม้ป่าค่ะ ตอนนี้คุณนกกำลังเก็บอยู่นะคะ คุณนกเก็บผลไม้ป่าอยู่ค่ะ เพื่อนๆ ดกมากๆเลยค่ะ ผลไม้ป่า เดี๋ยวคุณนกจะบอกอีกทีนะคะว่ามันชื่ออะไร เพราะว่าชื่อมันค่อนข้างที่จะจำยากค่ะ คุณนก คุณนกจำชื่อไม่ได้ค่ะ ผลไม้ป่านะคะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติสามารถเก็บได้นะคะ ดกมากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ ลูกจะเป็นสีแดงค่ะ เรามาเก็บกันต่อเลยค่ะ เรามาเก็บกันต่อเลยค่ะคุณเพื่อนๆนี่ค่ะคุณเพื่อนๆเห็นไหมคะ ผลไม้ป่าของประเทศสวีเดนนะคะ ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ พลเมืองของประเทศสวีเดนนะคะ สามารถที่จะเก็บได้นะคะ เก็บได้อย่างอิสระเสรีนะคะ ถ้าเป็นป่าแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นป่าที่มีเจ้าของนะคะ ก็ ไม่สามารถที่จะเข้าไปเก็บได้นะคะ แต่อันนี้เป็นป่าเปิดนะคะ เป็นป่าอิสระเสรี สามารถเก็บได้ค่ะ นี่ค่ะคุณเพื่อน ค่ะ คุณเพื่อน มันดก เต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> วันนี้ พาเพื่อนๆมาเก็บนะคะ มาหาเห็ดนะคะ แต่ไม่มีเห็ดนะคะ คุณนกก็ พาเพื่อนๆมาเก็บ ผลไม้กันเลย ผลไม้ป่า สีแดงค่ะ น่ารักไหมคะ ค่ะ เรามาเก็บกันต่อค่ะ มาเก็บผลไม้กันเลย ไปป่ากันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ ดกมากๆเลยค่ะ ขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สีแดงเต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ผลไม้ป่าค่ะ ค่ะ คุณนก รู้สึกเหนื่อยเนาะ เดี๋ยวต้องขอพักก่อนนะคะ ค่ะ คุณเพื่อนๆคะ หลังจากที่คุณนกเก็บผลไม้ป่านะคะ คุณนกจำชื่อได้แล้วค่ะ นั่นก็คือ ผลไม้ชื่อฮารอนนะคะ ตอนนี้คุณนกก็มาพักเหนื่อยนะคะ ก็มาดื่มโอวัลตินนะคะ แล้วก็คุณนกมีสมอลกอตมาด้วยนะคะ คือ ก็คือขนมปังนะคะ ตอนนี้คุณนกต้องพักก่อน วันนี้ออกป่าค่อนข้างเย็นนะคะ เพื่อนๆ ก็ต้องการที่จะมาทำคลิปนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ วันนี้ออกค่อนข้างเย็นหน่อยนะคะ สี่โมง เพราะคุณนกเลิกงานสี่โมง วันนี้รู้สึก จะมี งานเข้ามาเยอะเลยนะคะ ก็เลยมาสายหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ป่านะคะ ค่อนข้างที่จะครึ้ม เดี๋ยวพอคุณนก ทานอาหารว่างเสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะถ่ายป่าให้ดูอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ขอทานก่อน เพราะ เก็บผลไม้นะคะ ฮารอน heter hallon คือผลไม้ชื่อฮารอนค่ะ ค่อนข้างที่จำยากหน่อยนะคะ กับโอวัลตินค่ะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันเลยค่ะ อืม ค่ะ หลังจากที่พัก รับประทานอาหารว่างนะคะ ฟีก้านะคะ คุณนกก็จะมาพูดคุยกันเนาะก่อนที่จะจบคลิปคลิปนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะ คุณนกก็มาตะลุยป่าเห็ดอีกนะคะ แต่ไม่มีเห็ดนะคะ แต่เจอผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ชื่อ ฮาลอนนะคะ เป็นผลไม้ เมื่อสุกแล้วจะเป็นผลสีแดงนะคะ คุณนกก็เก็บนะ เก็บได้นิดหน่อย หลังจากนั้นก็มานั่งพักนะคะ แล้วก็นอกจากจะเป็นผลไม้ฮาลอนแล้วนะคะ ก็จะมีแบร์ลูกสีดำนะคะ แล้วก็ ลิงง่อน ลิงง่อนก็ยังไม่สุกนะคะ แต่แบร์สีดำนั้นสุกแล้วนะคะ เมื่อมันสุกแล้วมันก็จะเป็นลูกสีดำเนาะ ส่วนลิงง่อนยังไม่สุกนะคะ ก็ผลก็จะเป็นสีเขียว ถ้าสุกแล้วจะเป็นผลสีแดงนะคะ นี่คือผลไม้ของประเทศสวีเดนก็จะมีความแตกต่าง และประเทศสวีเดนก็สม เป็น <laughs> ป่าที่สมบูรณ์ perfect นะคะ มันก็มีผลไม้ป่าหลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็พลเมืองนะคะของประเทศสวีเดนสามารถที่จะมาเก็บได้นะคะ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เนาะ สามารถที่จะเก็บได้นะคะ แต่สำหรับ คนไทยนะคะ และคนต่างชาติที่มาเก็บแบร์นะคะ ถ้ามาในรูปบริษัทนะคะต้องจะต้องเสียภาษีนะคะ เข้าป่าเก็บผลไม้นะคะ แต่สำหรับพลเมืองอย่างคุณนกนี่ คุณนกไม่ได้เก็บขายใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณนกเก็บ เพื่อ เอาไป ทำเป็นอาหารนะคะ เอาไปเป็น เอาไปทำแยมไปทำ น้ำน้ำซับนะคะ ไปทำเครื่องดื่มนะ คุณนกก็สามารถที่จะทำได้ โดยไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แล้วก็ การเก็บ เห็ดก็เหมือนกันนะคะ ก็เก็บไปถ้าเราไม่ได้เก็บไปขายนะคะ ก็ไม่ต้องเสียภาษีนะคะสำหรับคนไทยที่มาเก็บแบร์แล้วก็มาเก็บเห็ดนะคะ ก็ต้องเสียภาษีนะคะ แต่ปีนี้ทางการไม่อนุญาตนะคะ ทางการของประเทศสวีเดนนะคะ ไม่อนุญาตให้คนไทยบินมาเลยนะคะ แต่ว่าประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็อนุญาตให้คนไทยไป รู้สึกจะ สองพัน คนนะคะ ตามที่คุณติดตามข่าว ก็คนไทยก็เลยบินตรงไปที่ฟินแลนด์นะคะ ไปเก็บแบร์กันนะคะ ไปเก็บเห็ดกันนะคะ แต่ประเทศสวีเดนไม่มีนะคะ ปีนี้นะคะ ไม่มีคนไทยนะคะ ถ้าจะมีมาก็เป็น เป็นมาในนามของนักท่องเที่ยวที่เขามีญาตินะคะ มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่แล้วเขาก็การันตีเซ็นให้มานะคะ เนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกก็มา พาเพื่อนๆมาสำรวจป่าเห็ดนะคะ ไม่เจอเห็ดนะคะ แต่เจอผลไม้ชนิดอื่นนะคะ เป็นเจอแบร์ไปเจอลิงงอน แล้วก็เจอฮาลอน คุณนกก็เก็บได้นิดหน่อยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคลิปวิดีโอของคุณนกนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ คุณนกต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าคุณนกใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้องใช้คำพูดที่มันไม่สละสลวย ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ ต้องขอวิงวอนทุกๆท่านเลยค่ะนะคะ ที่ติดตามคุณนกแล้วก็ มาชมคลิปวิดีโอของคุณนกนะคะ ตอนนี้ ช่องของคุณนกนะคะ ก็มีโฆษณาเข้าเลยนะคะ ก็ นึกว่า ช่วยส่งเสริมช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ช่วยดู โฆษณาให้คุณนกด้วยนะคะถ้ามีโฆษณาเข้านะคะก็อย่าเลื่อนผ่านช่วยดูนะคะ เพียง ไม่กี่ไม่กี่วินาทีนะคะน่าจะไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ ช่วย อุดหนุนช่อง Kanlayapha Madam ด้วยการไม่กดข้ามการโฆษณานะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอ กล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะและเจอกันคลิปต่อไปค่ะ